หลังหมูทายแล้วขอคือเขอเรียนที่นี่ขอเกลยอนี้แล้วก็กท่านนะคะลงไปที่ด้าน ท่านธนพรศรีวิลาท่านที่ปรึกษาท่านรัชตรีถึงการมนิทลืมยุภาวาสิฐีถึงหาถึงอินเนาลืมนุสบุตรสวานะคะแต่ว่าก็มีเวลาในการที่จะฝุกซ้อมนะคะเป็นการทำเวลาให้เกิดประโยชน์ พระทรงเรียเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินภัยยาวนะครับนำโดยท่านวันรับท่านร้อยเอกตําน่งกรเขา่าท่านรัฐมนตรนตีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่กรุณา,าได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเมล็ดพันข้าวของสงข้าวชุมชนเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองคชัยะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่า หวายความเคารพพระบรมฉายาลักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดต้องครับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีจะได้ ภาพในช่วงนี้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็พืชผลผลิตสําคัญของจังหวัดทะเยานะคะที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาไปตามนโยบายจะเชิญท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยและอธิบดีกรมการข้าวอยู่บริเวทีก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการมอบสนับสนุนอยู่2โครงการเราจะได้มอบทีละท่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายภาพาร่วมกันก่อนนะครับเป็นของที่ระลึกผลง,งานเชิญเลยครับเชิญมอบเลยครับ รับในการสูบน้ำพันข้าวพะเยาค่ะพักต่อไปนะคะมอเป็นกับท่าน